ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูครับ มาดู ผมเห็นเขาเปิดกันอยู่ที่ ต่อเงินต่อทองอะนะ ผมเห็นเขาเปิดกันอยู่ที่ตัวละ 350 นะครับ เขาเพิ่งปิดการขายกันไปเมื่อไม่นานมาเนี้ย ลองหาข้อมูลดูก่อนนะครับ หาข้อมูลดูก่อนมาซื้อนะครับ ของวัดทุ่งเรไรนะครับ เป็นของหลวงปู่ขุ้ยเลยครับ ขึ้นชื่อทางด้านนี้อยู่แล้ว ก็เป็นพระทางผม ผมเก็บแหละ ดูก่อนได้นะครับ ราคาอาจจะแรงนิดนึงครับ แรง สำหรับผมถือว่าแรงมากอ่ะ แยกตัว 250 นะครับ ถ้ายกคู่ก็ 500 แต่ว่า 500 เนี่ย ก็ยังต่อรองได้อยู่นะครับ ก็แล้วแต่ชอบครับ คนชอบพระเหมือนกัน ผมแบ่งได้หมดนะครับ ว่าแต่ผมไปได้ก็แบ่งกันปันกันไปครับ หรือจะแบ่งกันไว้กันคนละตัวก็ได้ครับ พี่ตัวผมตัวได้หมดแล้วครับ ทักมาเด้อ